สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแคร์คุณจะมาทำ กุ้งเทมปุระ อบในหม้อ ทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ลองมาดูว่ากุ้งเทมปุระของเราอบในหม้อทอดไร้น้ำมันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ คืออันนี้ ประมาณ แปด นาทีก็พอนะคะ เริ่มเลยค่ะ พอกุ้งเราสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวพอครบ แปด นาทีเราจะมาลองเปิดดู ถ้ายังไม่สุกดีเราก็จะเพิ่มไปอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาเรามาเปิดดูกันเลย นี่ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว วันนี้เราจะตัดขั้นตอนการทำกุ้งเทมปุระออก นี่ ถือว่า ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดลงจานกันเลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราเอามาจัดจาน ราดซอส อืม น่ากินไหมคะ ความกรอบปานกลาง แต่ถือว่าโอเค มันก็จะไม่กรอบเท่ากับ อืม ทอดด้วยน้ำมันนะคะ แต่ถือว่าใช้ได้ค่ะ กินได้แบบสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะสะสมในร่างกายเลยนะจ๊ะ นี่ โอเค ไว้คลิปหน้า มาเจอกันใหม่นะคะ ดูว่าครัวแคร์คุณเราจะมาทำอะไรกันอีก สำหรับวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ